สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอลำก็จะมาอัปเดตบอสบอยซอแอนกับอีกหนึ่งประเด็นนั่นก็คือบอสบอยซอแอนก็ออกมาพูดเกี่ยวกับทีมงานหมอลำใจเกินร้อยซึ่งฤดูกาลหน้าบอกเลยว่าบอสบอยเนี่ยทุ่มสุดๆนะครับพยายามที่จะ สร้างความยิ่งใหญ่ให้ขึ้นเรื่อยๆพูดง่ายๆว่าเนื่องจากว่างานมาเยอะดังนั้นบอสบอยก็กลัวมันไม่เหมาะสมกับค่าจ้างว่าอย่างนั้นกับงานที่เยอะขึ้นมาดังนั้นบอสบอยก็พยายามที่จะเสริมทั้งในเรื่องของเวทีแล้วก็ศิลปินดังนั้นบอสบอยซอแอนก็เลยบอกเลยว่าศิลปินเนี่ยก็จะเสริมเข้ามาโดยจะมีการเปิดรับนะครับเปิดออดิชั่นในวันที่หนึ่งกรกฎาคมซึ่ง ซอแอนบอสบอยก็พูดในคลิปนี้ว่าวันที่หนึ่งกรกฎาคมเนี่ยก็จะเปิดออดิชั่นเพียงแค่วันเดียวเท่านั้นสำหรับใครที่อยากจะร่วมงานกับหมอรำใจเกินร้อยบอยศิริชัยแอนอรดีเนี่ยตอนนี้ก็ถือว่าซอแอนเป็นหนึ่งผู้บริหารเนื่องจากว่าเป็นภรรยาของบอสดังนั้นก็เป็นหนึ่งในผู้ที่จะตัดสินใจ แนวทางต่างๆของหมอลำใจเกินร้อยบอสบอยก็บอกว่าก็ดีที่มีซอแอนเข้ามาช่วยงานแล้วก็มีลูกๆหลานๆน้องๆที่เข้ามาดังนั้นก็ อยากที่จะได้ศิลปินที่มาเสริมแต่ บอสบอยกับซอแอนก็บอกว่าไม่มีการเซ็นสัญญาอย่างแน่นอนไม่มีข้อผูกมัด นะครับสำหรับใครที่จะมาอยู่ใจเกินร้อย ดังนั้นก่อนจะไปจะมาอะไรก็พูดกันตรงๆบอสบอยว่าแบบนั้นนะครับเหมือนกับน้องปายล่าสุดก็ไปเซ็นสัญญากับแกมมี่เรียบร้อยแล้วยังไงลองมาฟังจากบอสบอยกับประเด็นนี้นะครับ
หามาหาศิลปินมามาเพิ่มเติมเสริมทัพบางที
เพื่อนบอกว่าต้องหาพระเอก
แต่หาอยู่ครับทำนี่พี่น้องเอามาฝากในเด้อ เอามาฝากเขาได้ดึงซอยกันแต่จริงๆคือวงเราอ่ะมันถ้าถามมาหน่อยบ่มันก็บ่หน่อยเด้ก็เป็นวงที่มีศิลปินเยอะแต่ว่าเฮาอาจสิบ่ได้แบบมีผู้ใดผู้หนึ่งหรือบางเพราะตอนนี้คนก็โฟกัสบอยแอนอยู่อย่างประมาณนี้แต่ว่าก็อยากได้น้องๆมาแบบมาซอยแบบเสริมแห้งบางครั้ง
เอา อีกสักกี่ปีเราจะอยู่ข้างหลัง
เออนั่นแหละ
อีกสักกี่ปี
นี่พี่เนี่ย เห็นบ่ครับปีเนี่ยอันนี้เสียงผมก็เพิ่งกลับมา
ปีนี้ก็หนักเพราะว่าทำงานหลายอย่างก็ทุกอย่างเนาะ อย่างมันก็คนเฮามันต้องมีการวางแผนนะพี่น้องเขาเขาก็วางแผนกันไว้ว่าเอออีกสักไม่ ไม่ไม่ไม่นานเราก็คงจะอยู่ข้างหลังแล้วก็ใช่เราก็เราก็มีหน้าที่ผลักดันน้องๆ
อยู่เบื้องหลัง
แต่ก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะก็ยังคงต้อง บริหารไป ให้เรื่อยๆจนมาไปฮอดรุ่นลูกขั้นสมมุติมีลูกนี่ก็คือ
ถ้าลูกเขามักนำกับเฮ็ดต่อ
เออคันมักทางนี่ก็คือมาเฮ็ดต่อทั้งสินะ
เวลาที่มีศิลปินมาเนี่ยเราก็ช่วยกันผลักดันเพื่อที่จะเป็นแรงเพิ่มเพิ่มความแข็งแรงให้กับใจเกินร้อยให้เราได้ไปต่อแบบยาวๆคนก็สิได้โฟกัสหลายคนขึ้นทุกคนถ้าทุกคนมีชื่อเสียงอ่ะวงมันก็สามารถไปได้ บอยกับแอนก็สิได้แบบเออเบาแห้งหน่อยลงอย่างประมาณเนี้ยเก็บแห้งไปถ่ายเฮ็ดอย่างอื่นพร้อม
อืม
เดี๋ยวนี้ก็หังแบบ หลายอย่าง
แต่ต่อไปก็เจอค่ะหมายถึงจังเลยกับพ่อหมายถึงทุกคนต้องเจอเราแต่มันอาจจะพี่บอยอาจจะไม่ได้ล้ำเรื่องหรือใดๆก็ก็ต้องดูตามความเหมาะสม
เออ บางครั้งงานรับเชิญเนาะตอนนี้ก็มีต้องการเจ้าภาพเขาก็ต้องการงานรับเชิญอยู่ผมก็ยังมองมาวันไหนเนาะแบบเอ่อความเป็นใจเกินร้อยเนี่ยผับหรืองานอีเวนท์ที่ไหนต้องการใจเกินร้อย โดยที่แบบ บ่ต้องมีบอยศิริชัยก็ได้อย่างประมาณ
แต่เราต้องสร้างกว่ากว่ากว่าเขาจะแข็งแรงอ่ะหมายถึงอย่างเห็นไหมอย่างน้องต่ายมาอยู่กับเรากี่ปีแล้ว
อืม สอง
สองปีอืม
สามปีอ่าคือสามปีเต็มๆนี่ปีที่สาม
คือเนี่ยก็ต้องเฮ็ดให้ต่ายแบบแข็งแรงแล้วก็แบบสามารถผลักดัน กับ
แต่ผมก็ลอง
กับทีมงานกับวงเฮาได้
ลองคิดแล้วก็เตรียมเตรียมงบที่สิเฮ็ดซิงเกิล
อืม
ก็อยากอยากที่จะให้น้องๆได้มีเพลงเป็นของตัวเองว่ามันจะแบบไหนแล้วก็อย่างน้อยถึงไม่ดังมากก็ขอให้ ได้ใช้ประโยชน์จากจากเพลง
ขอบคุณมากๆค่ะนายห้างขอบคุณค่ะ คุณนายห้างนายห้างก็ทำ
รวมถึงน้องเวฟน้องเวฟนำด้วยครับมึง
รวมถึงน้องแอนน้ำค่ะน้องแอนก็ต้องเฮ็ดเพลงบ่ค่ะนี่นายห้าง
อ๋อมีเพลงแบบนี้ อย่าฝ่าเว้าไปก่อนเออให้มันได้แบบเออเริ่มแบบขั้นตอนผลิตก่อนเดี๋ยวพี่น้องก็สิคือต่ออีก
<laughs> ตอนนี้ผลิต
แต่ก็จะมีเพลง
ตอนนี้ผลิตอย่างอื่นก่อนตอน
เออเดี๋ยวนี้ผลิตอย่างอื่นเฮ็ดลูกก่อนพี่น้อง
เออ
แต่ว่าคือคือผมก็จะทำอย่างน้องเวฟเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในสังกัดเรานะครับเราก็จะมีซิงเกิลมีเพลงให้ซึ่งแต่ละการทำเพลงแต่ละเพลงงบประมาณก็
ใช่
คือตีว่ายังทำหาหมื่น
เดี๋ยวอีพี่หนาวเวฟมาขึ้นดีกว่า
อืมนั่นแหละ
มาใส่สุดเผ็ดเลย
เออแมน
เอามือนี้มันก็ว่างเด้
เออเนาะไม่ก็ห่วงไว้ทำอีพีนั่นแหละ
เออเอาไว้เอาเอาเอาไว้ก่อนอุ้ยอุบอุ้ยเซอร์ไพรส์แล้วนี่
เป็นวัยรุ่นด้วย
ก็สิบเก้าปีเองเนาะตะกี้เจ้าสิบเก้าจะแต่สำนีบ่ เจ้า ออลาเจ้าออกไปตะกี้
ออกแล้ว
แต่พี่มาออกบ่อยๆตอนมาออกเยอะๆตอนที่อยู่ระเบียบอ่ะ
อืม
อืม คือยางออกมานี่คือแบบเด่นกว่าพระเอกเลย อีหลี
ติ
เคยไปนั่งเบิ่งเจ้าอยู่
โอ้
เอาอีหลี
ไม่เขินเขินย้อนหลัง ย้อนหลังไปสิบปี
มาเขิน พระเอก
เดี๋ยวหามาซอยกันพี่น้องเดี๋ยวก็มีมานะครับมีมีมา
ตื่นเต้นอยู่ยังว่านี่อะไรนะว่าเราเปิดรับสมัครวันที่เลยนะ
หนึ่งกรกฎาคม
อืม
ต้องไปออดิชั่นตัวเองก็
แม่นบัดนี้เฮาก็
สัมภาษณ์ศิลปินผู้หญิง
คือเฮากับแบบ เฮากับแบบว่า เออ รุ่นแบบคือคนที่เข้ามาตามความฝันนะมันเป็นอะไรที่ขนาดเขาเคยเบิ่งในในรายการเนาะเออ
เราเคยผ่านตรงนี้มาก่อน เขาเคยผ่านตรงนี้มาก่อนแล้วเราก็เริ่มเริ่มต้นจากศูนย์มาและหลายคนก็ ตามเส้นทางของเรา หลายคนแบบว่าเขามองเราเป็นไอดอลไงที่เขาอยากมาอยู่กับเราคือคือจังจังน้องตายแต่คือน้องปายเนี่ยพอดี
ใช่ใช่
อ่าเพิ่นไปเซ็นสัญญากับบริษัทแกรมมี่ซึ่งอันนี้เราไม่ได้ติดเราพร้อมที่จะสนับสนุนเออ
อ่า แอนเกินแล้วแอนเกินแอนบอกแล้วว่า
เราสนับสนุนทุกคนอยู่แล้ว
เราไม่ได้ปิดกั้นความฝันของใครแล้วอยู่อยู่อยู่ที่นี่คือจริงๆอ่ะ
อืม ลองทำดู
ตัวเองจะเซ็นเซ็นสัญญาไหมหรือว่าไม่คือเรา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 คิดว่าคือทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกชีวิตของตัวเองอืม
ไม่ ครับ คือมีอะไรคุยกันได้เลยเรา
แต่คุยตรงๆเด้
สำหรับใครนะครับที่จะอยากจะร่วมงานกับหมอลำใจเกินร้อยวันที่หนึ่งกรกฎาคมถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงบอสบอยซอแอนก็จะเปิดออดิชั่นในวันเดียว ซอแอนบอสบอยบอกเลยว่าแข่งเพียงแค่วันเดียวเท่านั้นและใครที่จะไปเป็นศิลปิน หมอลำใจเกินร้อยก็จะไม่มีสัญญาแล้วก็บอสบอยซอแอนก็บอกว่าพยายามที่จะผลักดันเพราะว่าตอนนี้วางแผนไว้แล้วว่าอีกกี่ปีกี่ปีจะไปอยู่เบื้องหลังเหมือนกับวงอื่นๆนะครับอันนี้วางแผนไว้แล้วก็เชื่อนะครับว่าบอสบอยเนี่ยเป็นคนที่วางแผนชีวิตได้ดี อีกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับทั้งในเรื่องของการงานแล้วก็ในเรื่องของส่วนตัวดังนั้นเชื่อว่าสองคนนี้ไปด้วยกันได้นะครับก็มีหลายอย่างที่ความคิดเหมือนกันบอสบอยซอแอนก็บอกว่าก็ความคิดเหมือนกันแหละถึงจะมีแนวทางแบบนี้แล้วก็ถึงได้มาอยู่ด้วยกันนะครับยังไงก็ ฝาก ประชาสัมพันธ์ในเรื่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับสำหรับเป็นศิลปินหมอลำใจเกินร้อยในฤดูกาลหน้าแฟนคลับมีความคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจแอดมินและนี่คือเรื่องราวที่นำมาอัปเดตให้กับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินและก็ลูกบ้าน เอ บี นะครับ